ต้องบอกว่าเก่งมากจริงๆค่ะสำหรับน้องวีจิ ลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ล่าสุดทำเอาคนเป็นพ่อปลื้มใจสุดๆ เมื่อลูกสาวตัวน้อยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันประกวดคัดลายมือที่จัดขึ้นในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนปีนี้ โดยน้องวีจิของเราก็ได้ขึ้นไปรับเกียรติบัตรด้วยความสุภาพนอบน้อม เห็นแล้วน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆไปเลยค่ะ
TK3A ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 มิสวีจิ เทพพิทักษ์ ชั้น K3B ค่ะ
หลายคนที่ติดตามน้องวีจิมาตลอดก็จะหลงรักในความน่ารักและเรียบร้อยของเธอเอามากๆ งานนี้ก็ต้องชื่นชมเลยนะคะว่าพ่อหนุ่มเขาสอนลูกสาวได้เป็นอย่างดีจริงๆ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อวีจิค่ะ
นามสกุลล่ะคะ
เทพพิทักษ์ค่ะ
ชื่อเล่นล่ะคะ
ชื่อเล่นคือชื่อพี่วีจิค่ะ
แล้วคุณแม่ชื่ออะไรคะ
กุ๊บพลอยค่ะ
แล้วป๊าป๊าชื่ออะไรคะ
พี่หนุ่มสาวงามค่ะ
พี่หนุ่มศรรามหล่อไหมคะ
หล่อค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นอกจากความน่ารักและความสามารถทางด้านวิชาการแล้ว ด้านกิจกรรมเธอก็เต็มที่ไม่แพ้กัน น้องวีจิยังมีทักษะในการเต้นบัลเล่ต์อีกด้วย เรียกได้ว่าความสามารถครบเครื่องจริงๆค่ะ
I got 20. But who cares? No big deal. I want more.
แหม่เห็นแล้วก็ภูมิใจแทนพี่หนุ่มศรรามจริงๆเลยนะคะที่มีลูกสาวทั้งเก่งและน่ารักขนาดนี้เรียกได้ว่าน้องวีจิเติบโตมาเป็นอย่างดีเลยจริงๆค่ะรับรองว่าอนาคตไกลแน่นอนอย่างไรก็ตามแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยคนเก่งของเราด้วยนะคะ